วันนี้คุณคิดว่าอำนาจนอกระบบยังมีอยู่แค่ไหนคะ
แรงมากคำถาม ครับ
<laughs> และการประนีประนอมจะยังพาประเทศไปข้างหน้าได้เหมือนเดิมไหมคะ
ครับในความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเผชิญความท้าทาย ใหญ่ๆในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง climate change aging society เรื่องความมั่นคงทางการเมืองนะครับทีนี้การที่เราจะสามารถขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้เนี่ยเราต้องมาดูแล้วว่าจริงๆแล้วว่าเสถียรภาพทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้านะครับทำให้เราสูญเสียโอกาสไปมากแค่ไหนนะครับสิ่งที่เราพยายามจะเข้ามาผลักดันนะครับจริงๆแล้วกฎหมายบ้านเราเนี่ยมันเพียงพอทุกอย่างแล้วมันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายการบริหารจัดการอย่างบูรณาการมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นไปอย่างโปร่งใสนะครับ พรรคเพื่อไทยก็หวังว่านะครับเสถียรภาพการเมืองคราวนี้มันจะมาหลังจากการเลือกตั้งคราวนี้นะครับก็หวังว่าผลการเลือกตั้งคราวนี้พี่น้องประชาชนจะส่งเสียงออกมาให้ดังที่สุดนะครับเพื่อมอบอำนาจแล้วก็สื่อสารไปยังคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วประเทศเราต้องการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับต้องการเสถียรภาพทางการเมืองนะครับเพื่อสามารถไปสู้กับความท้าทายต่างๆได้
แล้วที่คนชอบบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยประนีประนอม แล้วมันจะจบเหมือนเดิมไหมพี่จอมคิดว่าไง
ครับ ก็คิดว่าสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ร่วมกันในฐานะคนร่วมประเทศนะครับผมคือเราก็มีแนวคิดที่มองเห็นต่างกันได้พรรคเพื่อไทยก็พยายามจะผลักดันแนวคิดนโยบายอย่างสร้างสรรค์ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์นะครับถ้าสังเกตดูจากตัวแคนดิเดตและจากการสื่อสารของพรรคที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะไม่เน้นการ ที่จะไปโจมตีพาดพิงใครก่อนนะครับเราเน้นที่จะขายนโยบายของเรากลับไปยัง DNA หลักของเราตั้งแต่สมัยไทยรักไทยนะครับแต่สุดท้ายอย่างที่ผมเรียนครับพรรคเพื่อไทยพร้อมทำงานร่วมกับทุกคนที่มีแนวคิดนโยบายตรงกันนะครับผมแล้วก็มีแนวคิดในด้านประชาธิปไตยตรงกันเหมือนกัน
โดยส่วนตัวพี่จอมถ้าได้เป็นสสหรือรัฐบาลเนี่ยอยากมีวาระอะไรอยากผลักดันอีกไหมคะ
ครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เรามีความท้าทายหลายๆเรื่องนะครับเราก็อยากจะเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมายกระดับประเทศ engine หลักของเรามีอยู่3อย่างนะครับภาคการเกษตรภาคการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมทำไงที่สามารถเพิ่ม productivity ตรงนี้ได้และสิ่งสำคัญที่สุดข้อ4ก็คือเสถียรภาพทางการเมืองนะครับผมคิดว่าถ้าเราสามารถเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาผลักดันเครื่องยนต์ทั้ง3ของเราได้เนี่ย GDP ของเราก็ก้าวไปข้างหน้าได้แต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ rule of law เสถียรภาพทางการเมืองนะครับก็หวังว่าข้อที่4เนี่ยมันจะเป็นข้อที่อย่างที่บอกประชาชนคนจะส่งเสียงออกมาให้ดังที่สุดว่าเราต้องการข้อที่4นี้เพื่อให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าได้
อยากสื่อสารอะไรกับฝ่ายตรงข้ามไหม
ฝ่ายตรงข้ามผมคิดว่าตอนนี้เราก็เป็นการแข่งขันกันในสนามเลือกตั้งนะครับก็อยากให้ทุกคนสื่อสารพูดคุยกันด้วยนโยบายนะครับเอานโยบายของตัวเองมาขายมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่าของใครมีประโยชน์อะไรยังไงนะครับแนวทางการเมืองเดิมๆที่อาจจะมีการชี้นิ้วใส่กันอะไรใส่กันมันอาจจะไม่ทำให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าและไม่สามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถต่อสู้กับความท้าทายในอนาคตได้นะครับก็หวังว่าเราจะสู้กันอย่างสร้างสรรค์ครับผมเผื่อว่าในอนาคตจะสามารถทำงานร่วมกันได้